สวัสดีครับนักเรียนเจอกันคุณครูอีกครั้งนะครับ วันนี้ยังอยู่ในเรื่องของการันต์ทัณฑฆาตนะครับ แต่ว่านี้เราก็จะจบเรื่องนี้แล้วนะครับ เป็นเรื่องเป็นคลิปที่อ่าเป็นคลิปวิดีโอที่สองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะครับอ่านักเรียนมาดูครับ การันต์ทัณฑฆาตวันนี้นะครับ คุณครูก็จะมีคำให้นักเรียนดูนะครับ ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ คุณครูก็จะมีคำให้นักเรียนดูนะครับ ซึ่งคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนลองแยกดูว่าคำไหนบ้างที่มีตัวการันอยู่นะครับ ตัวไหนบ้างที่อ่านในคำนั้นๆเนี่ยครับนักเรียนว่ามีคำไหนบ้างที่ใช้ตัวการันนะครับ เช่นคำแรกครับคำว่าวันจันทร์ครับคำว่าวันจันทร์นักเรียนคิดว่าตัวไหนคือตัวการันครับอ่ามีใครคิดแล้วมีใครคิดออกแล้วบ้างตอนนี้ อ่าวันจันทร์นะครับคำที่ใช้การันก็คือทอรอนะครับทอรอก็คือทอทหารแล้วก็รอเรือนะครับต่อมาคำว่าสัปดาห์ครับนักเรียน การันคือ หอหีบถูกต้องไหมครับหอหีบนะครับคำว่าสัปดาห์จะใช้หอหีบนะครับ ต่อมาคำว่าแพทย์นะครับคำว่าแพทย์ก็คือยอยักษ์นะครับอาการันยอยักษ์นะครับ ตัวนี้คือตัวการันเนาะ ตัวที่คุณครูวงสีเหลืองๆไว้นะครับนั่นก็คือตัวการันนั่นเองนะครับต่อมาครับคำว่า เจ ดี เจ ดี ก็คือตัว ยอยักษ์อีกเช่นกันนะครับต่อมาคำนี้อ่านว่าอะไรครับคำนี้ คำนี้อ่านว่าเสน่ห์ครับเสน่ห์นะครับเสน่ห์คำนี้ก็ใช้ตัวหอหีบนั่นเองนะครับแล้วก็คำวิคำว่าวิเคราะห์ก็เหมือนกันนะครับก็ใช้คำว่าหอหีบต่อมาครับคำนี้ครับไปรษณีย์ ไปรษณีย์ใช้คำว่าอะไรเอ่ยใช้คำว่า อ่าใช้ตัวยอยักษ์นะครับขอโทษใช้ตัวยอยักษ์นะครับต่อมาครับคำว่าภูมิศาสตร์ ภูมิศาสตร์นะครับจะใช้ตัวตรอนะครับตรอนะครับโดยเป็นการฆ่าตัวอักษร ตรอนะครับโดยเราใส่ทัณฑฆาตไว้ด้านบนถูกไหมมันก็จะออกเสียงแค่สอสาราสระอาแล้วก็สอเสือนะครับภูมิศาสตร์นะครับ ต่อมาคำว่าบริสุทธิ์ อ่าบริสุทธิ์คำนี้จะใช้ทอธงสระอินะครับแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายทัณฑฆาตนะครับการันนะครับโดยที่ไม่ออกเสียงทอธงสระอินะครับนักเรียน ต่อมาคำว่าซื่อสัตย์ครับคำว่าซื่อสัตย์จะใช้ตัวยอยักษ์นะครับส่วนคำว่าสัตว์หรือสัตว์ที่เป็นหมูเห็ดหมูไก่นกปลาต่างๆเนี่ยจะใช้ตัววอแหวนนะครับโดยคำนี้จะ มีความหมายที่แตกต่างกันเนาะ ต่อมาคำว่าภาพยนตร์ครับภาพยนตร์จะใช้ตัวตรอนะครับตรอนะครับโดยเราจะไม่ออกเสียงตรอนะครับเราจะออกเสียงแค่ยอโอนอยนนะครับ ต่อมาคำว่าวัยเยาว์นะครับคำว่าวัยเยาว์ คำว่าวัยเยาว์จะใช้แค่ตัววอแหวนนั่นเองนะครับใช้แค่ตัววอแหวนต่อมาเขาบอกว่าคำแต่ละคำนะครับมีพยัญชนะใดบ้างที่เป็นตัวการันเมื่อกี้เราได้ดูไปแล้วใช่ไหมก็จะมีเช่นทรอหอหีบยอยักษ์หอหีบ รอเรือทอธงนะครับหรือแล้วก็ถามว่าไม้ทันตคาตมีหน้าที่ทำอะไรอ่าคุณครูได้บอกไปแล้วไม้ทันตคาตก็คือมีหน้าที่ ฆ่าหรือ บังคับกำกับไม่ให้พยัญชนะไม่ให้ออกเสียงพยัญชนะนั้นๆนะครับนักเรียน ต่อมาครับก็บอกเครื่องหมายทันตคาตกำกับอยู่บนพยัญชนะกำกับไว้เพื่ออะไรเมื่อกี้ไงก็คือกำกับไว้เพื่อไม่ออกเสียงพยัญชนะนั้นๆนะครับ ต่อมานะครับก็บอกว่าการันกับทันตคาตมีความหมายที่แตกต่างกันยังไงคลิปวิดีโอที่แล้วคุณครูก็อธิบายไปแล้วใช่ไหมครับการันก็คือเป็นตัวอักษรที่ไม่ออกเสียงซึ่งมีไม้ทันตคาตกำกับอยู่นะครับส่วนไม้ทันตคาตเนี่ยเป็นเครื่องหมายสำหรับค่าตัวอักษรที่ไม่ต้องการออกเสียงนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของบทอ่านวันนี้นะครับคุณครูมีบทอ่านนักเรียนดูหนึ่งบทนะครับเป็นบทอ่านที่มีการใช้ตัวการันเยอะนะครับซึ่งนักเรียนถ้านักเรียนอ่านบทอ่านนี้ได้เนี่ยนักเรียนก็จะเขาเรียกว่ามีความรู้ในเรื่องของการันในเรื่องของตัวตัวตัวคำที่ใช้การันเยอะมากขึ้นนะครับบทอ่านเรื่องนี้ก็คือเรื่องรามเกียรติ์นะครับคุณครูยกมาบางช่วงนิดนึงนะครับเพื่อให้เป็นให้นักเรียนเนี่ยได้ลองฝึกอ่านดูนะครับถ้าใครมีใครสนใจก็สามารถไปหาอ่านได้ในอินเทอร์เน็ตหรือในหนังสือเนาะเขาบอกว่าเรื่องรามเกียรติ์นะครับเรื่องราวในรามเกียรติ์มีทั้งภาคสวรรค์ และภาคมนุษย์ตัวละครมีความมหัศจรรย์มนุษย์ยักษ์และสัตว์ในเรื่องมีอิทธิปาฏิหาริย์มากมายฝ่ายมนุษย์มีพระรามพระลักษณ์เป็นหัวหน้า ฝ่ายยักษ์มีทศกัณฐ์เป็นหัวหน้านะครับทั้งสองฝ่ายทำสงครามกันนานถึงสิบสี่ปี สนามรบมักเป็นบริเวณป่าเราจึงรู้จักพันไม้นานาชนิดได้จากเรื่องนี้อ่านี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับของเรื่องรามเกียรติ์นะครับทีนี้เรามาดูตัวละครเอกของเรื่องนะครับก็คือราทศกัณฐ์นะครับทศกัณฐ์เนี่ยเป็นยักษ์รูปงามนะครับมีสิบพักอ่าคำว่าสิบพักเป็นคำราชาศัพท์นะครับพักที่แปลว่าหน้าหรือใบหน้านั่นเองนะครับ ทศกัณฐ์เป็นยักษ์รูปงามมีสิบพักยี่สิบกรยี่สิบกรกรก็คือมือนั่นเองนะครับมือนั่นเองนะครับปากเสยะ เสยะก็คือเหมือนปากแบบ ปากมันจะแบบเหมือนมีเขี้ยวอยู่นักเรียนอ่าตาโพลงก็คือตาโตกลมใหญ่นะครับมีกายเป็นสีเขียวก็คือมีผิวเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับแต่มีนิสัยเจ้าชู้ตอนที่เกี้ยวพาราณสีก็คือไปจีบเนี่ยครับไปจีบนางสีดาเนี่ยจะแปลงร่างตัวเองทำให้ตัวเองเนี่ยมีร่างกายที่เป็นสีทองนั่นเองนะครับ ต่อมามาดูพระรามนะครับพระรามเป็น อ่าเป็นเหมือนกับเปรียบได้กับเทวดานะครับมีกายสีเขียวเหมือนกันนะครับมีอาวุธคือศรนะครับซึ่งเป็นอาวุธพิเศษสามารถปรากฏร่างเป็น พระรามมีสี่กรได้ก็คือกลายเป็นพระพระรามหรือพระ อิศวรนะครับไม่ใช่พระรามหรือพระนารายณ์นะครับมีสี่กรก็คือมีสี่มือนะครับสามารถแปลงร่างได้ ต่อมาพระลักษณ์นะครับพระลักษณ์พระลักษณ์เนี่ยมีกายเป็นสีทองมีหนึ่งพักสองกรก็คือมีหนึ่งหน้าสองมือนะครับ มีความจงรักภักดีต่อพระรามนะครับเมื่อพระรามออกเดินทางไปถึงป่าไปอยู่ในป่าถึงสิบสี่วันเนี่ยอ่ะสิบสี่ปีเนี่ยพระลักษณ์ก็ได้ติดตามไปด้วยอยู่ด้วยกันทั้งสิบสี่ปีเลยนะครับพระลักษณ์เนี่ยเป็นน้องชายของพระรามนะครับเป็นลูกคนละแม่กันแต่ว่าพ่อเดียวกันนะครับ อ่าทีนี้ คุณครูมีกิจกรรมให้เรียนดูนะครับเดี๋ยวเราลองทำไปพร้อมกันนะครับคุณครูมีคำมาให้นะครับก็คือ เป็นการสลับที่กันอยู่และนักเรียนเนี่ยไปแต่งประโยคโดยให้มีความหมายที่สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเราลองไปทำลงในสมุดเนาะมีประมาณห้าข้อนะครับนักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ลองกด stop หยุดไว้นะครับตรงที่คำแล้วก็ลองเขียนลงไปในสมุดนะครับลองแต่งเป็นประโยคนะครับคุณครูให้คำแรกมาก็คือมนุษย์เพื่อนสัตว์กับได้เป็นอ่ามีความหมายไหมไม่มีความหมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของนักเรียนก็คือนักเรียนจะต้องสลับตำแหน่งคำที่มันสลับไปอยู่ตอนนี้ครับสลับใหม่ให้มันเกิดความหมายที่สมบูรณ์นะครับเช่นคำหนึ่งคำที่หนึ่งเนี่ยก็ค่อยมามนุษย์เพื่อนสัตว์กับได้เป็นเราก็เปลี่ยนใหม่สลับที่กันใหม่ก็คืออะไรครับ มนุษย์กับสัตว์เป็นเพื่อนกันได้อ่าเห็นไหมมันก็จะมีความหมายขึ้นใช่ไหมครับต่อมา สัตว์ก้อยคนซื่อเป็นไม่ขโมยลักอ่า ก้อยเป็นคนซื่อสัตย์ไม่ลักขโมยอ่าแบบนี้นะครับจะมีทั้งหมดห้าประโยคห้าคำห้าประโยคด้วยกันนะครับลองให้นักเรียนกลับไปแต่งดูนะครับคำที่สามคำที่สี่แล้วก็คำที่ห้านะครับ ทีนี้เรามาสรุปบทเรียนที่เราได้เรียนไปวันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับนักเรียนคือครับเขาบอกว่าการันก็คือเป็นตัวอักษรที่ไม่ออกเสียงซึ่งมีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่โอเคไหม การันก็คือตัวอักษรที่ไม่ออกเสียงโดยมีไม้ทันตคาตกำกับอยู่หรือหรือว่าเขียนอยู่ด้านบนของอักษรนั้นๆนะครับต่อมาไม้ทันตคาตหรือว่าทันตคาตหรือไม้ทันตคาตเนี่ยก็คือเครื่องหมายเครื่องหมายหนึ่งนะครับในภาษาไทยใช้สำหรับค่าตัวอักษรที่ไม่ต้องการที่จะออกเสียงนั่นเองนะครับโอเควันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับนักเรียนลองกลับไปทำความเข้าใจดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมกลับไปทำใบงานในใบงานที่คุณครูเคยแจกให้ไปด้วยนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ก็มีงานนะครับมีประโยคให้แต่งทั้งหมดห้าประโยคนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกลับไปทบทวนนะครับเดี๋ยวคุณครูจะขึ้นประโยคให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือประโยคที่ห้าครับชอบต้นโทรทัศน์เล่นดูกีตาร์และอ่าประโยคที่สี่ครับอยู่แจในกันดอกไม้ประดิษฐ์ไหนลองกลับไปแต่งดูนะครับต่อมาครับประโยคที่สามก็คือมาสุกก่อนวันเสาร์วันอ่าไม่มีความหมายเลยนักเรียนนักเรียนต้องกลับไป ลองกลับไป ดูไปหัดฝึกการแต่งประโยคดูนะครับแล้วก็เราลองเรียบเรียงประโยคใหม่นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะครับและก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ